คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับ อยู่กับแบงค์เช่นเคยครับผม วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ เทคนิคในการเปิดร้านใหม่เนาะเปิดร้านในที่นี้คือร้านบนแพลตฟอร์ม เช่นShopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะว่า เฮ้ยเปิดร้านยังไงให้ขายดีขึ้นถึงแม้ว่าเราจะขายสินค้าเหมือนเดิมบางคนอาจจะแบบ เรามีขายสินค้าอยู่เหมือนเดิมเท่านี้แหละ แต่ว่าเราต้องการเปิดร้านใหม่ขยายช็อปใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะขายสินค้าได้ดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรามีเคล็ดลับมาบอกกันเนาะจริงๆแล้วครับมันมีเทคนิคอะไรบ้างที่เราทำให้เราขายสินค้าดีขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะขายสินค้าเหมือนเดิมเลยก็ตามอะไรพวกเนี้ยเทคนิคในการเปิดร้านใหม่เนี่ยบน Shopee Lazada TikTok Shop พวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคละกันที่หลายคนทำเนาะ ต้องบอกก่อนว่าใช้คำว่าไงดี จริงๆเทคนิคเนี้ยเนาะคือเราอะได้มาจากลูกค้าของเราอีกทีนึงเพราะว่าคือณปัจจุบันเนี่ยแบงค์ทำอะไม่ใช่แค่แบบยิง ad อย่างเดียวแล้วเนาะก็ถึงแม้ว่าจะเป็นยิง ad อะแต่ว่าเราก็ดูแบบเขาเรียกดูร้านค้าให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะมากขึ้นเนาะถึงแม้จะเป็นลูกค้าเจ้าเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ช็อปจำนวนเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็คุยไม่ใช่แค่เรื่องของการยิง ad ละมันเป็นการคุยเรื่องของการแบบทำ strategy อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง เหมือนว่าเทคนิคเนี้ยเรารู้สึกว่าแล้วลูกค้าใช้อะแล้วผลตอบรับมาค่อนข้างดีเหมือนกันเนาะ เป็นการเขาเรียกอะไรการเรียนรู้ที่ได้จากฝั่งลูกค้าเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราตอนนี้เราเริ่มเหมือนทำงานเป็นไม่ใช่แค่คนรับจ้างยิง ad ละใช้คำนี้เลยเนาะเป็นเหมือนรูปแบบเขาเรียกอะไร strategic plan strategic partner เลยเนาะมากกว่าฟรีแลนซ์ทั่วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นรูปแบบบริษัทเนาะก็เข้าไปช่วยคำแนะนำในด้านต่างๆด้วยเนาะนอกเหนือจากการทำโฆษณาแล้วเนาะแล้วก็ เอามาเขาเรียกอะไรมาปรับใช้แล้วกันตามความเหมาะสมเนาะอันนี้เลยกลายเป็นเทคนิคที่รู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆคนที่ทำด้าน eCommerce อยู่อะไรอย่างเงี้ยขายของบนแพลตฟอร์มอยู่นะครับก็นำไปใช้ได้เนาะอันดับแรกเลยก็คือ เปิดร้านเนี่ยขายสินค้าเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าเป็นร้านเฉพาะทางมากขึ้นเนาะเลือกเฉพาะบางสินค้าที่นำลงไปขายแล้วก็อาจจะยิงโฆษณาประกอบไปด้วยก็ได้นะครับ เช่นถ้าเรามีร้านค้าออนไลน์เช่นในShopee Lazada TikTok Shop อยู่แล้วเนี่ยเช่นเป็นร้านเดียวเนาะอันนี้เราสมมุติละกันสมมติคุณเปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าละกันนะ เปิดร้านขายเครื่องใช้โอ้มันมีทุกอย่างอะมีตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวในห้องนั่งเล่นทีวีห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเยอะใช่ไหมพอมันมีเยอะปุ๊บอะ เราสามารถเปิดร้านค้าเพิ่มเติมโดยขายสินค้าเหมือนเดิมได้ก็จริงนะแต่ว่าเราไม่ต้องอะไรไม่ต้องขายสินค้าทุกๆเหมือนกันทุกๆเอาทุก SKU มาใส่ ให้เหมือนกันหมดเนาะให้แนะนำว่าเปิดร้านที่2อ่ะเป็นร้านเฉพาะทางมากขึ้น เช่นร้านแรกที่เราขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปมีขายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ร้านที่2เราเปิดเลยเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเท่านั้น ยกตัวอย่างนะนี่เรายกตัวอย่างนะเพราะว่า เขาเรียกอะไรอันดับแรกคือมันลดการภาระในการเพิ่มสินค้าหรือการ duplicate เราให้เรา duplicate มาหรืออะไรก็ตามถึงเราจะ มีข้อมูลสินค้าอยู่แล้วคือยิ่งมีจำนวนสินค้ามากการ add สินค้ามันก็ยิ่งเหนื่อยถูกไหมอันนี้อันที่หนึ่งเนาะแต่ว่า พอการเราเปิดร้านแบบเฉพาะทางปุ๊บเนี่ยจำนวนสินค้ามันไม่ได้เยอะขึ้นมันก็แบบเอามาแบ่งมาบางส่วนเนาะก็ลดลงจำนวนเราก็จะเหนื่อยน้อยลงในการช่วงที่เอาสินค้าเพิ่มเข้าไปใช่ปะ และอันนี้เป็นข้อดีอย่างเหมือนกันผู้บริโภคเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเราอ่ะเป็นร้านสินค้าที่เชี่ยวชาญในการขายของเฉพาะทางคือณปัจจุบันเนี่ยคนนะมองว่าโอเคร้านใหญ่ๆมันก็ดีอ่ะมันมีครบถูกปะมันก็แบบมีหลายอย่างใช่ไหมแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรร้านที่ขายสินค้าของเฉพาะทางก็ดูเหมือนว่าเราเป็นมือโปรทางด้านนี้ เราเป็นมือโปรทางด้านนี้ดูมีความเชื่อใจมากกว่าแบบเขาเรียกอะไรมากกว่าร้านที่ขายทุกอย่างประมาณนั้นละกันนะแล้วก็อย่าลืมว่า ทำโฆษณาไปด้วยนะครับว่าทางร้านแรกร้านที่2ไปด้วยกันอะไรเงี้ยโดยใช้โฆษณาที่เน้นบนแพลตฟอร์มนั้นๆก่อนเนาะเพื่อเรียกยอดขายเรียก revenue ขึ้นมาได้เลยรวมถึงได้ พวกรีวิวกลับมาด้วยถ้ามีคนซื้อแล้วนะไม่ว่าจะเป็น Shopee Ad Lazada Ad หรืออะไรเงี้ย TikTok Ad ไปด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่า แล้วคนอาจจะถามว่าเฮ้ยคุณแบงค์แล้วเรายิงทางร้านแรกร้านที่2ไปด้วยเนี่ยมันไม่แข่งกันหรอมันไม่อันนี้กันหรอ เนาะอันนี้หลายคนก็ถามเนาะจริงๆก็แบบว่ามีคนถามไม่ใช่แค่เราถามอะลูกค้าของเราเองก็ถามใช่ไหมว่าแบบทำไมต้องยิงไปพร้อมๆกันเพราะว่าเวลาที่เราเปิดร้านใหม่อะแล้วเราเป็นร้านเฉพาะทางมากขึ้นอะ สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือการแย่ง market share แย่ง market share มันว่ามาแย่งจากสินค้าเดียวกันหรือเปล่า ต้องใช้คำว่าแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดคู่แข่งของสินค้าที่ขายสินค้าคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าแย่งส่วนแบ่งจากการตลาดกับส่วนเดิมของร้านเราเองด้วยบางส่วนใช้คำนี้นะกันนะ เพราะว่า ไอ้ข้อแรกที่เราเปิดร้านที่เราต้องการแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากร้านคู่แข่งเนี่ยอันเป็นเรื่องปกติเนาะลองคิดถึงว่า หน้าผลลัพธ์ของการค้นหาไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไร เขาเรียกบน Shopee Lazada อะไรเงี้ย TikTok Shop แล้วกันเนาะอันนี้เหมือนกันนะคือเวลาเรา search ปุ๊บมันก็โชว์มาประมาณแบบ6 7 8 ช่องใช่ปะที่เป็นหน้า Search Result อะไรอย่างเงี้ยเนาะพอมัน search ปุ๊บเนี่ยลองคิดดูว่าถ้าเรามีร้านเดียวใช่ว่าเรามีร้านเดียวนะสินค้ามีแบบเดียวร้านเดียว อ่ะ search เป็นอะไรดีอะ ไมโครเวฟอ่ะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเหมือนกันนะครับเป็นไมโครเวฟเนาะร้าน A ที่เราขายอยู่เนี่ยเป็นขายสินค้าทั่วๆไปแล้วมีอยู่ร้านเดียวเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป เตาไมโครเวฟของเราก็จะขึ้นอันเดียวถูกปะแล้วอันที่2สมมุตินะ2 3 4 5 6 7 8อะไรเงี้ยชิ้นต่อมา ก็อาจจะเป็นของร้านคนอื่นถูกปะเป็นร้านคนอื่นไปเลยถูกไหมอันนี้คือ นี่คือเราพูดง่ายคือเราแย่งพื้นที่มาได้1ใน8 1ใน7ถึง8ประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเรามี2ร้านล่ะ เฮ้ยถ้าเรามี2ร้านหมายความว่าไงถ้าเรามี2ร้านคือร้านนึงเป็นร้านขายทุกอย่างทั่วไปใช่ป่ะสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป ซึ่งมีไมโครเวฟอยู่นี้ด้วยแล้วก็อันที่2คือเป็นร้านที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า สำหรับใช้งานในครัวโดยเฉพาะซึ่งก็มีไมโครเวฟอันนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน search หาคำว่าไมโครเวฟปุ๊บ มันจะโชว์อะไรบ้างเช่นสมมุติอันที่1เป็นไมโครเวฟร้าน A ร้านที่ขายสินค้าทั่วไปอันที่2อาจจะเป็นร้านของคู่แข่งร้านอื่นๆใช่ไหมอันที่3เป็นไมโครเวฟเหมือนกันเหมือนกันเลยตัวเดียวกันแต่มันอาจจะดึงมาคนละรูปอะไรเงี้ยแต่เป็นไมโครเวฟร้าน B ที่เราเปิดมาใหม่ใช่ปะกลายเป็นว่าเรามี2สล็อตที่เรายึดครองพื้นที่ได้ตรงนี้ใช่ไหมพอเรามี2สล็อตยึดครองพื้นที่ได้ปุ๊บ3 4 5 6 7อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นร้านนึงกลายเป็นว่าเราเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มโอกาสตรงนี้เพิ่มโอกาสที่ทำให้โฆษณาของเราแสดงโชว์พร้อมๆกันใน2สล็อตได้เลยจาก7ถึง8สล็อตอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้ เขาเรียกอะไรเราอ่ะมีเพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้นละกันเบียดของร้านคู่แข่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นการกีดกันเล็กๆใช้คำว่ากีดกันเล็กๆตามที่เรามีเงินนะ <laughs> ตามที่เรามีเงินในการยิง ad อะไรพวกนี้เนาะส่วนหนึ่งด้วย ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้พูดง่ายคือตัวเลือกของเราอ่ะมีมากขึ้นตัวเลือกของลูกค้าโทษทีตัวเลือกของลูกค้ามีมากขึ้นที่จะมาเลือกซื้อสินค้าร้านเราเห็นไหมมันก็ดีกว่าร้านเดียวถูกปะ อันนี้คือการแย่งส่วนแบ่งการตลาด จากคู่แข่งอื่น ต่อมาก็คือส่วนการแย่งการตลาดจากร้านเดิมของเราเอง market share จากร้านเดิมอ่ะหลายคนจะบอกมันจะดีตรงไหนอะคุณแบงค์ฮะถ้าเราไปดึงจากร้าน A มาใช่ไหมทำให้ยอดขายของร้านแรกเราลดลงหรือเปล่าแน่นอนว่าส่วนแบ่งจากเขาเรียกอะไรส่วนแบ่งจากร้านแรกของเราอ่ะมีโอกาสลดลงได้จริงใช่ว่ามีโอกาสลดลงได้จริงเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเราทำโปรคล้ายกันลดต่างกันนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ว่าร้านที่2เนี่ยมันจะถูกเปิดโอกาสมากขึ้นเนาะเปิดโอกาสในการมองเห็นเราสามารถปั้นร้านที่2เนี่ยให้ติดตลาดได้พูดง่ายคือเรา ไม่ควรเอาไข่ไปใส่ตะกร้าใบเดียวอ่ะใช่ไหมล่ะถ้าวันใดวันหนึ่งร้านนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราไม่รู้นะ ร้าน A เนี่ยแต่ว่าเรามีร้าน B สำรองไว้ก่อนอย่าเรียกว่าสำรองก็คือเป็นเหมือนตัวช่วยมากกว่าเนาะเป็น backup อะว่างั้นเถอะถ้าวันใดวันหนึ่งร้าน A เกิดเหตุการณ์อะไรไหมไม่รู้ว่าทำให้มันยอดมันลดลงแต่เรายังมีร้าน B อยู่ ร้าน B เนี่ยแหละกลายเป็นฮีโร่ที่จะมาช่วย save เราได้ ตรงนี้นะ เพราะว่าการทำร้านค้าบนแพลตฟอร์มเราก็พูดกันตรงๆนะบางอย่างมันก็มีความไม่แน่ไม่นอนสูงนะครับการที่เราปั้นร้านที่2เผื่อไว้ มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายใช่ไหมล่ะแล้วก็อย่าลืมว่าไม่ว่าลูกค้าจะซื้อร้านที่1หรือร้านที่2 มันก็เป็นร้านของเราทั้งคู่อยู่ดีถูกไหมรายได้ก็เข้าที่เราอยู่ดีถูกป่ะ จริงๆแล้วกลยุทธ์เนี้ยมันจะได้ผลดีคือ ถ้าเป็นสินค้าที่มีการแข่งขันกันระดับต่ำถึงปานกลาง จำนวนน้อยรายหรือมีไม่มากนักอะไรพวกเนี้ยครับเพื่อที่เราได้ยึดครองพื้นที่ในแพลตฟอร์ม eCommerce ได้เยอะๆแต่วิธีการของวิธีเนี้ยมันก็จะลดลงถ้าการแข่งขันมันสูงมากใช่ไหมสมมติเรามีสินค้าที่แบบเหมือนกันเรารับมาจากที่ที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แข่งขันได้ราคาสูงใช่ไหมว่าอาจจะไม่ work เนาะอันนี้ต้องมาพิจารณากันอีกทีนะแต่ว่าเป็นการแข่งขันต่ำอะไรพวกเนี้ยโหแต่ว่าจะมีไหมล่ะมีไหมน้อยนะก็มีแหละไม่ใช่ว่าไม่มี มีบ้างที่แบบว่าเอ้ยการแข่งขันที่มันไม่ได้สูงมากปานกลางถึงต่ำอะไรเงี้ยจะค่อนข้าง match แล้วก็เหมาะเนาะ อ่ะข้อแรกจบไปละยาวมากเนาะต่อมาข้อที่2คือ ให้เปิดร้านขายสินค้าบนแพลตฟอร์มใหม่ๆที่ยังไม่เคยลองขายมาก่อนนะใครที่มีร้านค้าบนแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ในไทยอยู่แล้วเนี่ยก็คือที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือแม้กระทั่ง TikTok Shop เองส่วนใหญ่ก็จะมีครบเนาะอาจจะบางคนอาจจะมีแค่ Shopee Lazada อย่างใดอย่างหนึ่งหรือแม้กระทั่งว่ายังไม่เคยเปิด TikTok Shop อะไรก็ลองไปเปิดดูนะครับ เขาเรียกว่านับเป็นเขาเรียก Top 3 ของ Marketplace eCommerce ในไทยณปัจจุบันนี้แล้วกันเนาะ แต่อย่าลืมว่าจริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับมันมีมากกว่านี้นะ ยังมีอีกหลากหลายเลยแล้วก็แต่ละแพลตฟอร์มที่ขายสินค้ามันมีเฉพาะทางมากขึ้นเรื่อยๆเนาะดังนั้นเนี่ย เรียกว่ามันก็ไม่อยากให้ปิดโอกาสของตัวเองอะแนะนำว่าลองทำ เปิดร้านค้าบนแพลตฟอร์มอื่นๆเนาะที่เรายังไม่เคยได้เปิดนะครับเพื่อเขาเรียกอะไรเปิดตลาดเปิดโอกาสให้กับสินค้าขยายไปยังตลาดใหม่ๆนะอะไรพวกเนี้ยครับซึ่งแพลตฟอร์มในไทยที่จริงๆมันมีเยอะมากกว่านี้นะเราจะมองข้ามกันไปไม่ว่าจะเป็น LINE Shopping เนาะเดี๋ยวนี้ก็มีคนเปิดเยอะขึ้นละเพราะว่าค่าคอมมิชชั่นเขาต่ำเนาะค่อนข้างต่ำมากๆในช่วงแรกกับจูงใจอะไม่แปลก LINE Shopping ก็มีแล้วก็จะมี NocNoc NocNoc บางคนบอกว่า NocNoc นี่ขายพวกสินค้าในบ้านโดยเฉพาะใช่ไหม มีแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Makro Pro เซ็นทรัลออนไลน์เนาะซึ่งในแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปตรงนี้นิดนึงเนาะ เขาเรียกว่าการสมัครเป็นผู้ขายก็อาจจะมีความเข้มงวดที่แตกต่างกันเนาะอย่าง LINE Shopping เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบความเข้มงวดมันต่ำเนาะก็คล้ายๆกับ Shopee Lazada TikTok Shop นิดนึง ถ้าเป็น NocNoc ความเขาเรียกความเข้มข้นของการสมัครก็อาจจะเยอะมากขึ้นเนาะอาจจะสกรีนมากขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นพวก Makro Pro เซ็นทรัลออนไลน์เนี่ยจริงๆมันสมัครได้นะมันมีสมัครได้แต่ว่าความเข้มงวดเขาอาจจะเยอะกว่า หนทางมันอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าได้ลองเข้าไปแล้วเนี่ยกฎเกณฑ์อาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำต้องลองดูอย่างเงี้ยครับมันต้องลองดูเนาะ แน่นอนว่าในหัวข้อนี้ หัวข้อการเปิดสินค้าบนเปิดขายสินค้าบนแพลตฟอร์มใหม่ๆรวมไปถึงเว็บไซต์ของตัวเองด้วยนะ แต่ว่าเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นที่ต้องสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะ อาจจะเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายมันสูงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือเราไม่ต้องเสียค่า GP ใช่ปะหรือค่าคอมมิชชั่นต่างๆเหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นๆนั่นเองอันนี้ก็ต้องมานั่งเขาเรียกชั่งข้อดีข้อเสียว่าเราจะเริ่มทำอันไหนก่อนนั่นไงครับว่าจะเปิดที่ไหนดีเนาะ อ่ะ ข้อต่อมาข้อที่3ข้อสุดท้ายแล้วอันเนี้ยก็คือถ้าเราเนี่ยเป็นเจ้าของสินค้าเองเนาะเราผลิตสินค้าเองเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเองนะครับ อาจให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเปิดร้านได้เหมือนกันเนาะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของสินค้ามีการผลิตสินค้าเองแล้วก็สินค้าเราเนี่ยขายดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยทั้งแบบออฟไลน์มาก่อนหรือมีคนรับไปขายผ่านตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ย เราอะสามารถมอบสิทธิ์ให้กับตัวแทนจำหน่ายช่วยเปิดร้านบนแพลตฟอร์มออนไลน์ง่ายๆเหมือนกันเนาะ บางทีให้เขาพูดง่ายคือให้เขาเป็นตัวแทนช่วยเปิดร้านขายแทนเราว่างั้นเถอะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายว่างั้นเนาะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าตัวแทนนั้นน่ะตัวแทนขายนั้นน่ะจะเป็นตัวแทนแบบเขาเรียกตัวแทนแบบผูกขาดแบบเจ้าเดียวที่รับสิทธิ์นี้ในการเปิดร้านเท่านั้นก็คือพูดง่ายคือเราให้ได้เขาคนเดียวบริษัทเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งจะเป็นแบบเปิดแบบหลายตัวแทนถ้าเป็นแบบหลังเนี้ยเราก็จะเห็นสินค้าของเราอ่ะ ไปเปิดขายหลายร้านเหมือนกันเนาะถ้าสินค้าเราเนี่ยขายได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าแบบว่าสินค้าเรามันขายดีมันมีอยู่ในท้องตลาดจำนวนประมาณนึงอะไรเงี้ยการที่เขาจะแย่งกันเปิดก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่วิธีนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเรื่องของการขัดแย้งของการในอนาคตอันนี้เราเคยเจอตอนทำเขาเรียกอะไร เจอตอนทำในช่วงที่ทำงานบริษัทมั้งมันมีเหมือนกันเช่นถ้าเราจะเปิดขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์เองเนี่ย คือเราเปิดให้ตัวแทนขายไปก่อนแล้วใช่ปะเราให้สิทธิ์ตัวแทนในการทำการตลาดไปแล้วเขาไปเปิดออนไลน์เองเนี่ยแต่ว่าในอนาคตเราอยากจะเปิดเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องของการทับซ้อนเรื่องของผลประโยชน์อะไรกับตัวแทนเหมือนกันเช่นในเอกสารน่ะต้องดูว่าเราสามารถเปิดได้ไหมหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าบางทีอ่ะเขาเรียกอะไรตัวแทนอ่ะก็อาจจะไม่พอใจ ใช้คำนี้แล้วกันเป็นไปได้นะอาจจะไม่ถูกใจแล้วกันไม่ถูกใจเมื่อแบรนด์มาลงเล่นเองในตลาดออนไลน์เพราะอย่าลืมว่า เมื่อแบรนด์มาเล่นเองในตลาดออนไลน์แบรนด์รู้ว่าเฮ้ย ค่าเขาเรียกอะไรค่าที่เราจำหน่ายในราคาเต็มอะไรอย่างเงี้ยกับราคาที่เราได้จริงๆอ่ะมันคนละอย่างกันนะมันเพราะมันมีค่าการตลาดค่าแบ่งให้ตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าส่วนแบ่งที่ให้ตัวแทนอ่ะไม่น้อยนะหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ย ไม่น้อยเลยอาจจะแบ่งเป็น GP หรืออะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีเขาเรียกพอมันเป็นตรงนี้ปุ๊บอะ เขาเรียกตัวแทนที่มาเปิดขายก่อนแล้วเขาอาจจะไม่พอใจเพราะว่าเราอะ พอเราเป็นเจ้าของสินค้าเราก็จะมีส่วนที่เอาเงินมาทำการตลาดได้เยอะอะ ตรง subsidize อะมันมีให้ทำมีให้เล่นเยอะอาจจะลดราคาได้มากกว่าหรืออะไรอย่างนี้ มันก็ทำให้ การเปิดร้านค้าออนไลน์อะไรพวกเนี้ยมันติดเหมือนกันมันเป็นไปได้นะอันนี้เราพูดกันตรงๆว่าเราเคยเจออย่างที่บอกว่าเราเคยเจอว่าเฮ้ยเราแม้กระทั่งว่าเราจะเปิดร้านค้าออนไลน์เองทั้งที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยแทบจะทำไม่ได้เพราะว่าเราให้สิทธิ์ตัวแทนของเขาไปเกือบหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราแล้วตัวแทนเขาขายดีมากๆขายดีมากแล้วเขาไม่พอใจแล้วไม่ขายให้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาไม่ทำไม่ขายสินค้าของเราต่อเฮ้ยมันก็มีผลต่ออัตรากำไรของเราเหมือนกันนะมันต้องคุยกันตั้งแต่แรกให้เคลียร์ให้ชัดอย่างเงี้ยไม่งั้นก็คือมันจะ struggle ตอนทำไปทำมาแล้วอะไรเงี้ย อ่ะเรามาสรุปเนาะว่าการเปิดร้านใหม่ใน Shopee Lazada TikTok Shop อะไรพวกเนี้ยครับ จะให้ขายดีขึ้นน่ะถึงแม้ว่า เปิดร้านยังไงให้ขายดีขึ้นถึงแม้ว่าจะขายสินค้าเดิมก็ตามเนาะข้อแรกเลยก็คือสรุปเนาะข้อแรกก็คือเปิดร้านขายเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่เป็นร้านเฉพาะทางมากขึ้นแยกย่อยเนาะแล้วก็เลือกบางสินค้าแล้วก็ยิง ad ไปด้วยเนาะอันนี้คือเป็นการแบ่งความเสี่ยงก็คือดึง Market Share จากคู่แข่งแล้วก็อาจจะแย่ง Market Share จากร้านตัวเองแล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยอันที่2ก็คือเปิดร้านค้าขายบนแพลตฟอร์มใหม่ๆที่ยังไม่เคยลองมาก่อนเนาะเพราะว่ามันอาจจะไปปังที่แพลตฟอร์มอื่นที่เรายังไม่เคยไปเปิดนั่นแหละเป็นไปได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ถ้าเราเป็นเจ้าของสินค้าเองอะไรเงี้ยอาจจะให้ตัวแทนจำหน่ายช่วยเปิดร้านออนไลน์ให้อะไรเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยเนาะวิธีเหล่านี้เรียกว่าเป็นเรารู้สึกว่าเราได้มาเรารวบรวมจากการที่เราได้ทำงานกับลูกค้าด้วยเนาะเป็นประสบการณ์ที่เราเจอมาอะไรเงี้ยครับเป็นเทคนิคกลยุทธ์ที่สามารถใช้งานได้จริงเนาะอันนี้ใช้งานได้จริงแล้วก็ นำไปปรับใช้ได้นะครับเราประยุกต์ใช้กับร้านค้าตัวเองสินค้าได้เนาะเพื่อให้เราขายดีมากยิ่งขึ้นนะโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Digital Break Time Podcast ครับสวัสดีครับ